สวัสดีครับ สายมูเตลู การดูดวงด้วยการเสี่ยงเซียมซี เป็นวิธีการทำนายโชคชะตาแบบโบราณที่นิยมตามวัดวา โดยเชื่อกันว่าเป็นการเสี่ยงทายเพื่อขอคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วิธีการเสี่ยงเซียมซีมีดังนี้ หนึ่ง ให้ตั้งจิตอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกชื่อ นามสกุล และสิ่งที่ต้องการทราบ หรือคำถามที่ต้องการถาม สอง หยิบกระบอกเซียมซี และเอียงเล็กน้อยแล้วเขย่าเบาๆ จนไม้ติ้วที่มีเลขกำกับจะร่วงออกมา สาม เมื่อได้ไม้ติ้วแล้วให้จดจำหมายเลข แล้วไปรับใบเซียมซีและอ่านคำทำนาย ใบเซียมซีที่ออกมาดีให้นำกลับบ้านแล้ววางไว้ที่หิ้งพระ แต่ถ้าใบเซียมซีที่ไม่ค่อยดีจะไม่นำกลับบ้านให้ฝากไว้ที่วัด หรือเผาทิ้งในที่ที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้ หากคำทำนายออกมาไม่ดี ก็ให้หยิบไม้ปวย คือไม้สีแดงรูปพระจันทร์เสี้ยว เอามาประกบกัน และอธิษฐานเพื่อยืนยันคำทำนาย หากไม้ปวยออกมาคว่ำเหมือนกัน หมายถึงคำทำนายนั้นจะไม่เกิดผล หากไม้ปวยหงายเหมือนกัน ให้เสี่ยงเซียมซีใหม่อีกครั้ง แต่หากไม้ปวยคว่ำอันหงายอันจะเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ยอมให้แก้ไขคำทำนายนั้น วัดที่มีชื่อเสียงในการเสี่ยงเซียมซี เช่น ในกรุงเทพ วัดเล่งเน่ยยี่ วัดแขก วัดโพ วัดพระแก้ว วัดอรุณ วัดระฆัง ฉะเชิงเทรา เช่น วัดหลวงพ่อโสธร พิษณุโลก วัดพระพุทธชินราช เชียงใหม่ วัดพระธาตุดอยสุเทพ นครพนม วัดพระธาตุพนม ดวงดี Live ดวงดีไปด้วยกัน